คือถ้าเราอ่ะเราสร้างห้องนะ แล้วมีคนเข้ามาในห้องเรา ถ้าเขาชนะเขาจะได้บัตรเราไป ถ้าเสียบัตร อืม แต่ถ้าเขาแพ้เขาจะเสีย Robux นะ เจ็ด Robux อ่ะ อืมมันก็เป็นกฎของเกมนะ ไม่ มันไม่ได้สิบนะ มันจะหัก หักสามสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะอ่ะ ก็คือจากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หักไปสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือหักเจ็ดสาม Robux นะ เข้าใจกันง่ายๆเนาะ โอเค ผมรอตอนที่คนเขาเข้าห้องมาเลยนะ โอเค มุมบน อืม นี่ โอเค อะไรอะเขาจะใช้เขาใช้สุ่มไหนกันแน่เนี่ย ก็เฉียงไปดิ เอ้า ก็เสร็จดิ เรียบร้อย ชนะละ ชนะอีกแล้ว อ่ะ ตอนนี้เราจะได้ Robux แล้วนะ แต่ยังไม่เข้าตัวนะ เราก็กดเริ่มเกมต่อ กดสร้างห้องต่อ ตอนนี้เราจะได้ Robux อ่ะ มาเจ็ด Robux แล้วนะ แต่ต้องรอหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเขาเข้ามาให้ มันก็นานแหละ เพราะว่ามันมีผู้เล่นหลายคน อืม เขาเลย เป็นหนึ่งอาทิตย์เนาะ โอเค หนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวรอหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวเข้ามาฮะ โอเคฮะ ต่อต่อ ตัดภาพไปต่อเหมือนเดิมฮะ มาสุ่ม ต่อนี้ก่อน โอเคไม่ได้ไม่เป็นไร